แม่เหมียวแม่เหมียวมานั่งรอรับพัสดุ มีพัสดุมาถึง หลวงปู่กิตอธิจิตโตเพื่อน้องๆเหมียว สองกล่องใหญ่ๆครับจากคุณโยมกฤษณาราบยองศรีเป็นอาหารน้องแมว แกะซองไปแล้วครับแกะกล่องไปแล้ว เป็นอาหารน้องแมวอาหารเม็ดสำหรับน้องแมวรสปลาทู กับสองกระสอบ และของเล่นสำหรับน้องๆแมว ของเล่น สำหรับน้องๆเล็กเนาะเดี๋ยวให้น้องๆเล็กได้เล่นกันน้องเล็กก็เล่นได้น้องใหญ่ก็เล่นได้ครับ มีของเล่นสำหรับน้องๆแมวด้วยพร้อมทั้งยาสเปรย์ฆ่าเชื้อราสเปรย์ฆ่าเชื้อราเนาะแล้วก็อาหารอาหารเปียก อาหารเปียกสำหรับน้องๆเหมียวด้วยครับขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยมกฤษณาราบยองศรีพร้อมครอบครัว พบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพระรัง ขอบคุณโยมกฤษณาราบยองศรีคลองสามวามินบุรีกรุงเทพครับส่งมาถึงยังหลวงปู่กิตอธิจิตโตพุทธธรรมวัดปงชัยครับ ขอขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทินสาธุสาธุ เหมียวเหมียวมีพัสดุมาเยอะแยะเลยเนาะเหมียวเนาะได้กินอาหารกันแล้ว กินอาหารกันแล้วขอบคุณนะลูก ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี หน่อยครับ <laughs> ตอนนี้กำลัง แต่งเนื้อแต่งตัวคันๆเกาๆกันอยู่เนาะ ครับเดี๋ยวค่อย กินอาหารพร้อมกันน้องเหมียวเนาะ ครับวันนี้ <laughs> แกะให้น้องเหมียวกินกันก่อนนะลอง ชิมชิมชิมอาหารก่อนครับเดี๋ยว อาหารมื้อหลักค่อยกิน พร้อมกันเนาะตอนนี้ให้น้องๆเหมียวที่มารอด้วยความตั้งใจตรงนี้ ได้กินกันก่อนครับกินก่อนลองชิมดูเนาะชิมอาหารเปียก ครับถ้าเวลาอาหารหลักก็จะผสมกันหลายๆอย่างครับ เพื่อความ ได้กินได้อิ่มทั่วถึงกันทุกๆเหมียวครับก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญนี้จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเถิดสาธุสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง